สวัสดีครับ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Alphard Z Preto นะครับ เป็นตัวเบนซินล้วน สี Precious Bronze สวยๆเลยครับ เป็นสีหายากด้วยนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ มี Universal Step ให้นะครับ เบาะหนังตัวนี้จะได้เป็นหนังนิ่มกว่ารุ่นเก่านะครับ จะนั่งสบายกว่านะครับ แล้วก็มีระบบปรับร้อนปรับเย็นให้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นมูนรูฟนะครับ ภายใน interior ก็มีการออกแบบการตกแต่ง trim ต่างๆ ให้สวยงามสวยหรูมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปสตาร์ทรถกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทมาหน้าปัดจอขับขี่ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ฟีเจอร์นี้จะเป็นเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยนะครับ มีในส่วนของ Heads Up Display เราสามารถมาเปิดปิดระบบความปลอดภัยหน้านี้ได้นะครับ มีกล้อง 360 องศา มีทั้งระบบ Advanced Drive Park นะครับ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถใช้งานได้จริง ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับท่านผู้หญิงที่ไม่ถนัดถอยจอดสำหรับรถใหญ่อย่าง Alphard นะครับ คอนโซลกลางตรงนี้สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ มี HDMI มีช่อง Type C นะครับ ตัวนี้สามารถปรับเบาะผู้โดยสาร Passenger ได้นะครับ ปรับเอน ปรับเดินหน้าถอยหลังให้ได้นะครับ กระจกก็จะเป็น Digital Inner Mirror ด้านบนจะเป็นแผงควบคุมการทำงานของประตูหลังนะครับ ทั้งด้านซ้ายและขวาสามารถสั่งการควบคุมโดยแผงด้านบนนี้ได้เลยนะครับ เปิดหรือปิดนะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของ มูลูปนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เผื่อว่ามีผู้ใหญ่หรือว่ามีเด็กๆอยู่ด้านหลังนะครับ เราสามารถเปิดปิดม่านซันรูฟให้เขาได้นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นการ control ในส่วนของม่านบังแดดนะครับ ทั้งตัวรถเลยนะครับ จะมีทั้งหมด 4 บานนะครับสำหรับม่านบังแดด ผู้โดยสารตอนกลางและตอนหลังนะครับในส่วนตรงนี้จะเป็นฟีเจอร์การสั่งงานปรับไฟ Ambient Light นะครับ สามารถปรับได้ถึง 50 สีสำหรับการสั่งงานผ่านจอหน้านะครับ และสามารถสั่งงานผ่านแผงด้านหลังได้ 15 สีนะครับ เราก็จะเป็นการปรับแสงสีให้อรรถรสนะครับ ในห้องโดยสารนะครับ ถ้าปิดม่านจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ ถ้าปิดม่านหลังคาจะเห็นชัดกว่านี้จะสวยเลยนะครับ สามารถสั่งงานผ่านหน้าจอหน้าได้นะครับ การเปิดบลูทูธนะครับ ตัวนี้จะเป็น Wireless Apple CarPlay ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้สายเลยนะครับ อันนี้ก่อนใช้โทรศัพท์ก่อนในการถ่ายทำนะครับ ก็เลยจะไม่ได้ทำให้ดูกับอีกเครื่องหนึ่งนะครับ Air Condition นะครับ เวลาเปิดก็สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับ และในส่วนของจอขับขี่เราก็สามารถปรับรูปแบบได้ 3 รูปแบบนะครับ อันนี้เป็น Type 1 ก็จะดูมีความดิจิตอลมากขึ้นนะครับ ในส่วนของอันนี้เป็น Type 2 นะครับ ก็จะเป็น Standard อันนี้ก็จะเป็น Type 3 ก็จะเป็นแบบแสงสว่างน้อยนะครับ แต่เราจะเลือกปรับเป็น Standard นะครับ แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับในส่วนของการตั้งค่าเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยหรือการ setting ต่างๆในตัวรถเขาจะมีการตั้งมาแล้วจากโรงงานนะครับลูกค้า แต่ว่าในการใช้งานเบื้องต้นเดี๋ยวก็จะแนะนำให้ลูกค้าอีกทีนะครับ ในวันที่รับรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control มีให้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานครบจัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับ Alphard รุ่นใหม่นะครับ มี Setting Memory เบาะให้นะครับ จริงๆ คันนี้มี Wireless Charge ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีมือถืออีกเครื่องไว้ถ่ายให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ